สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มา มา กินของแซ่บของนัวครับ บักม่วงสดๆ จิ้มน้ำปลาร้าตาไทคัว มีขายแล้วอยู่นี่
มีขายอยู่เด้อ
คันผู้สาวมาซื้อ อาจสิขายถูกก็ได้
แม่น
บ่ทันมีผัว
แม่น
โอ้
ผัวหาคนหนาว
มาพี่อาจสิบ่ได้แต่น้ำปลาร้า อาจสิได้ผัวพร้อม แม่นบ่
แม่น
โอ้ เนี่ยครับ เทออกมาสดๆ น้ำปลาร้าตาไทคัว คือสิขวมใส่ตากูสำซะไว้นี่ เอาไว้ทางล่างนี่ล่ะ แซ่บนัว คักอีหลี น้ำปลาร้าตาไทคัวนี่มาลองกินเบิ่งเด้อ ร้านค้าร้านขายผู้ใดอยากได้เด้อ น้ำปลาร้าตาไทคัว
สั่งได้สั่งเลย
084 420 2784 โทรเข้ามานำส่งฮอดบ้าน ให้ซิมเบิ่งซะก่อน คันบ่แซ่บอย่าซื้อ การันตีได้ ราคาก็ถูก คุ้มหลาย อันน้ำปลาร้าแซ่บปานนี้เขาเจ้าสิขายแพงเด้ อันนี้บ่แพง ไทคัว แซ่บนัวทุกเมนู ย่านแต่บ่ได้พายไว้กระเป๋าก็ได้ เพิ่นบ่เห็นเว้ย เนาะ แม่นบ่ทิศ จังเห็นนี่แม่บัดนี้
ขึ้นจังหน่อย
บ่ละ ส่ำนี้ละ เนี่ย น้ำปลาร้าไทคัว
คือหัวขาดครึ่งหนึ่งก่อน
บ่เป็นหยัง ถือว่าหัวทั้งเทิงมันล้าน บ่ให้เพิ่นเห็น เอา น้ำปลาร้าตาไทคัว มาเด้อ มาเด้อ แซ่บนัวคักแน่ มื้อวานไปเบิ่งคลิปของเอกพล เอกพล มนตการ ลาวก็เป็นตัวแทนขายน้ำปลาร้าไทคัวคือกัน เฮ็ดกับข้าวเป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ ร้องเพลงม่วนแล้วก็เฮ็ดกับข้าวแซ่บพร้อมนะครับ ศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ ลาวเล่าเรื่องแม่น้ำโขง กำเนิดแม่น้ำโขง เอกพล แต่ตำนานอยู่ในยูทูบเขาเจ้าก็ว่าพญาศรีสุทโธ พญานาคศรีสุทโธเป็นคนขุด แบ่งคนละเคิ่ง เคิ่งจากนี่ขุดลงไป หาทางปากเซทางพุ้น ขุดจากหนองคายนี่อีกกลุ่มหนึ่ง พญานาคอีกซุมหนึ่ง พญาหยังล่ะ
เพื่อแผน
ขุดขึ้นไปพุ้นฮอดประเทศจีน ผู้ใดสิแล้วก่อน คันแล้วก่อนก็สิได้น้ำปลาร้าตราไทคัวไปกิน
แม่น
<laughs> แล้วก็อีกผู้หนึ่งมันเว้าว่า ช้างแม่น้ำโขงนี่ก็จะได้ว่าแม่น้ำโขง ช้างมันเที่ยว คลองช้างเที่ยว ช้างเป็นโขงเขาเจ้าเว้า
ช้างเป็นโขง
เป็นโขงย่างนำกันหลายๆ ตัว เขาเรียกว่าโขงช้าง
โอ้ โขงช้าง
นำเที่ยวอยู่หั่นจนหลุบลง จนเป็นแม่น้ำโขง แต่ว่าเอกพลลาวบ่เว้าจั่งซั้นเด้ ว่ามียักษ์ตัวหนึ่ง ควายใหญ่ แก่ก็ตลาด ตลาดมาแต่พุ้น จนสุดฝั่งพุ้นมับ จนเป็นคลอง มันก็ใหญ่หลาย <laughs> โอ้ย หาเว้าเนาะ จนว่าเป็นแม่น้ำโขง เต้าซุมื้อนี้แม่น้ำของว่าซั่น ยักษ์หำยักษ์ ยักษ์หำใหญ่ ยักษ์ตัวนี้บ่ โอ้ แซ่บหลาย แซ่บหลาย แต่บ่แม่นดอก เพิ่นเว้ามา ลาวเว้าให้ม่วนให้หัวซื่อ ต้นกำเนิดแท้ๆ ในฐานะผมมาอยู่หนองคาย มาสืบประวัติเบิ่งแล้ว แม่น้ำโขงนี่ก่อนที่จะเกิดเป็นแม่น้ำนี่ เพิ่นขุดหนู หนูตัวนั้นหนูใหญ่ที่สุดในโลก ขุดไล่มาแต่ประเทศจีนพุ้น ขุดไล่ลงมา ไล่ลงมา <laughs> ขุด ขุดแล้วบ่ถมนะ
บ่ขมติ
ฝนตกมาก็เลย มันก็เซาะออก เซาะออก ก็ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น เลยเป็นแม่น้ำโขง แม่น้ำโขงขวางคั่นระหว่างไทยลาว ครับ ฝั่งพุ้นเอิ้นของ ฝั่งนี้เอิ้นโขง พี่น้องสองฝั่งลาวมีแม่น้ำของเท่านั้น กั้นไว้ กั้นหัวใจเฮาไว้ กีดกันไว้ เลยกลายเป็นคนละประเทศ แต่ว่าสายัณห์วันรุ่งนี่แม่นกั้นไว้ก็กั้นหัวใจบ่อยู่ดอก ว่าผู้สาวทางนั้นงามหลาย แซ่บคักเด้อ น้ำปลาร้าไทคัว
แม่น
0844202784 โทรมาโลด
สั่งได้ สั่งได้
ส่วนเอกพลเนาะ ควบคุมจังหวัดอุบล เอาจัดคอนเสิร์ตไทคัวแล้ว คอนเสิร์ตไทคัว น้ำปลาร้าไทคัว เดี๋ยวสายัณห์นี่สิจัดทางนี้คือกัน ลดแลกแจกแถม น้ำปลาร้าไทคัว แซ่บนัวแน่นอน นี่ครับ เฮ็ดเมนูใดก็แซ่บ เฮ็ดเมนูใดก็ถืกใจ น้ำปลาร้า
ไทคัว
ตราไทคัว แม่นบ่ทิด
แม่น
ร้านค้าร้านขายอยากร่ำอยากรวยก็มาเอาไปขาย
แม่น ให้ตำบักหุ่งก็ได้เด้อ
เอาตำหยังได้แน่
ตำหุ่ง ตำปลาแดก ไปเบิ่ง
ตำตับตำปอดเด้
แม่น ทอดไข่ใส่
ไข่ทอดไข่ก็แซ่บ ปิ้ง หมักใส่กบ ปิ้งก็แซ่บ
แม่น แซ่บอย่างเดียว
บ่ต้องใส่ผงชูรสก็นัว
แม่น
ก็น้ำปลาร้าเพิ่นนัวอยู่แล้ว มาพี่น้อง เดี๋ยวสิหาประวัติต่างๆ มาเว้าสู่ฟัง นิทานมื้อ นิทานสนับสนุนโดยน้ำปลาร้าตราไทยครัว แซ่บนัวทุกเมนู
เจ้าบักม่วงก็แซ่บไปเลย
เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง
สวัสดีครับ
ครับ